มามาจริงๆเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญมากเนาะทุกคน ครูบาอาจารย์อ่ะ จะบอกเลยว่าห้ามกลับไปคิดเรื่องอดีต เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เด็ดขาด นะคะ เช่นคำพูดเหล่านี้ที่เราต้องหยุดหยุดพูดให้ได้สักที เช่นเงินหายากเงินไม่มี ต้องทำงานหนักๆค่อยได้เงินอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพที่มันทำงานสบายๆแล้วได้ตังค์ก็เยอะแยะถมไปอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้ จริงๆต้องเปลี่ยนจากข้างใน การที่เราขอบคุณบอกรักเงินครูบาอาจารย์บอกให้ทำทำเถอะ มันสบายใจ มันทำให้เรามองมองเงินที่เราหามาได้เนี่ยอย่างเห็นคุณค่าของเงิน ที่ เราหามาได้เราภูมิใจอ่ะหลักๆคือเราจะภูมิใจ ถ้าคุณไม่ขอบคุณบอกรักเงินเลยอ่ะ คุณจะรู้สึก ผลักเงินออกไป ทุกครั้งที่คุณบ่นด่าว่าเงิน มันเท่ากับผลักตัวเองและผลักลูกค้า ออกไปเช่นกันค่ะแต่ถ้าเราขอบคุณบอกรักเงินนะ เงินเขาเป็นพลังงานด้านบวกอย่างหนึ่ง ถ้ายิ่งเราขอบคุณบอกรักเงินนะ เงินน่ะจะพร้อมใจกันหลั่งไหลมาหาเราอยากมาอยู่กับคนนี้จังเลยนะ คนนี้น่ารักคนนี้ใจดี คนนี้มีพลังงานบวก เขาก็อยากจะเข้ามาหาเรา ลูกค้าก็เหมือนกันเฮ้ยคนนี้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอทำไมเป็นคนพูดจาดียิ้มแย้มแจ่มใส เป็นห่วงเป็นใย เราจังเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกได้ว่าบางทีเราเข้าไปเจอคนร้อยคนอะ แต่กลับมีเราที่เป็นคนที่ใจดีจริงใจกับเขาตลอด เขาอะ ก็จะอยากเข้ามาหาเรา มาแล้วมาอีก เขาสมมติว่าเรื่องของของขายของเราเนี่ย เราต้องทำให้มันมีคุณภาพมันก็ถูกต้องแล้ว แต่สิ่งสิ่งสำคัญเลยอะ ใจของแม่ค้า ต้องใส่ใจ ลูกค้าต้องบริการลูกค้าอย่างดีด้วยนี่เอาประสบการณ์ที่ทำงานบริการมาให้ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราอ่ะ จะไม่ได้ใจลูกค้าเราจะหน้าบูดหน้าเบี้ยวกับคนที่เขาเอาเงินมาให้เราไม่ได้ เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาดีกับลูกค้าทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ได้นะ ทำอะไรก็เจริญ ต่อให้คุณทำ ผิดพลาด เช่นขายของไม่ดีขายของไม่หมดวันหนึ่งมันก็ ทุนจมใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาได้